สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง ม่วนชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ มันจะกินจูตับหวานนะครับ นี่ แซ่บๆ เลยครับ มา นี่ แล้วก็จะมีดอกอันนี้ด้วยนะครับ กินกับซอยจุ๊สุดยอด มนก็เพิ่งกินครั้งแรกเนาะ นี่แหละ มา
ไอ้หมูมันกิน
หมูไม่กินนะคะ กินสดๆ ไม่ได้นะคะ หาได้ปัง หันตับไปมา 30 จิบ
ไอ้หมูคือกิน
มันไม่สู้เลยหมู
ให้ไปลื่นไปยังอ่ะ
ไปลื่นมือ ยางให้ไปลื่นนะ
ยางนู่น
ยางปันมวยไปลื่นนะ
กดป๊อดนะ
ป๊อดป๊อดเจ๊
ยางปันมวยนะ
กับปอปอ
ยางปันไอ้หมูนะ
เออ นั่นอีกทางป๊อดนะ
อีบอ
ก็ให้กินก่อนชุ่มเลย อ่ะ แซ่บๆ
คนไหน
พอสุกหน่อยนะฮะ ไอ้หมู นั่งอะไร ไอ้หมูอยู่สวย แต่เมื่อตัวไปลื่นกะ เมื่อตัวไปลื่นยังตับกันกะ เมื่อตับมาเพิ่นมาม้วนกินกะ
อย่าไปเหยียบผักอะมอน
ตั้งกินตั้งแซ่บ แซ่บ อร่อย หอม
อันไหนก็วนไปแล้ว
แซ่บ ดอกอันนี้แซ่บมาก เขาบอกเอาไปตำกินนะครับ เดี๋ยวมนจะลองเอาไปตำใส่ถั่วลิสง เขาบอกอร่อยมากเลย ไป เขาช่วยเขา มันสำลัก น้ำจิ้มเผ็ดอ่ะ สำลักหลายตับหวาน ครับ ชอบ ที่สำคัญเป็นยาเลยฮะ ที่เสียงเขากินนะเขาต่อยๆไปเค่ๆกินนะ มันเป็นนู่นแล้วเขายำออกมาอ่ะ หวานมาก มา อร่อย ทำสิบจีก็ให้มาน้อยเดียวครับ ครับ แต่โบอ่ะนะฮะหนุ่มแต่โบหนุ่ม มันหวานมากน้ำจิ้มมันแห้งนิดนึง ตบสุกอ่ะมันรสชาติ ตอนแรกมนก็คิดว่ามันเป็น หลอกที่เด็กแต่จริงๆไม่ใช่ มนซื้อมานะ วันมนเราไม่เคยกินไง
ทำยัง
โอ้โห แต่มันเดือหวานหมุนดิ้นครับเป็นไง แม่ สสัง
นั่งอยู่ก่อนกินข้าวกับใจ
หวานกินได้อ่ะ
กินแล้วค่ะ
กินแต่ผักนี่น่ะ หมาก็มาแหนควายอยู่ พอแล้ว พอค่ะพอ มันอิ่ม มาก็อยากกินไส้จุ ไปหลูตับหมูดิไปลื่นตับหมูสุกยัง หมูค่ะเราไปตับหมูยัง
โอ้ยี่อะไรกินจับเย้านั่นลืมมาทั้งฟอง
มั่งซอยเสียงพวงว่ะไปมันถามป๊อด
เนี่ย มันดาวถึงขนาดนี้
ไปสู้กันเขาลูก
นั่นดาวถึงนั่งหลังหรือมา
ซอยเสียงออกมาเลยมาออกกวางเลยมาเลยไม่ตับสู้เลย
ได้
ไปเบิ้ล ไปที่เบิ้ลไปซื้อค่ะอันนั้นค่ะ
กินกับน้ำจิ้มได้ หมู สุกแล้ว
ไม่นะไว้ใน
อ่ะ ช่วยฉันกินนะคือกินนะคือกินตับสิ
เหิมมากก็ไม่เอาพายเอาทางพาย
อย่าลืม น้องรุ่นเขานะเด็กๆเขาจะ กินนะครับกินกับผักนี่ก็ได้ แต่เขากินดิบไม่ได้เนาะเขากินสุกก็เลยวุ่นบอกวุ่นไปเลยก็ไม่ ผักอร่อย เราต้องกินทำไมมันชากิน ไม่รู้นะ มาไหนมา เจ้าที่ขายัง
จิค่ะ
หมูข้านะ
มือค่ะ
กินตับข้า
จิจับค่ะ
นี่ แม่ก็อยากกิน มากินอะไรอันนั้น อาบน้ำยังอ่ะ
จ้ะ
หนาวไหม
หนาว
ทำไมยังไม่อาบมันหนาว
บาบูกันเลย
กินได้ตับแล้วก็ผมกินได้ไม่กินนั่นน่ะ ตับหวานหวานหวาน นะครับตับละ โอเคครับพี่น้องเนาะมันชิวก็ใต้หนังแดงก็ เดี๋ยวไล่พี่น้องครับตับโปรโมทแล้วครับเดี๋ยวตับสุกไว้ให้แตงโม มาปัง แซ่บๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับเจ้าด้วยครับ ได้ครับกดไลค์กดแชร์ ค่ะก่ะ